วันนี้เรียนกับไอซ์เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ดีครับสอนเข้าใจง่ายครับ แล้วก็ เป็นกันเองมาก สามารถถามได้ ทุกเรื่องนะฮะเกี่ยวกับบทเรียนที่พี่ไอให้มา แล้วก็ค่อนข้างที่เป็นบทเรียนที่ครอบคลุมนะฮะถ้าเกิดยังไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวกลับบ้านไป สามารถ ถามไถ่ปัญหาที่เราเจอได้ในไลน์ก็ได้นะฮะ
ถามว่ามีแฟนยังอะไรอย่างนี้ได้ไหม
เอ่อ
<laughs> โอ้ย
<laughs> ได้ครับได้ได้ได้
อ่ะได้ด้วยเหรอคะ <laughs> ไม่ได
<laughs> อ๋อเหร้อ
เออถามได้แค่เรื่องเรียนนะคะเออไม่ต้องมาไม่ต้องมาถามนะว่าแบบว่าพี่ไอซ์มีเงินให้ยืมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เออ
โอเคฮะ เอ้ยอันนี้ควรถามอันนี้ถามได้แล้วฮะ
อันนี้ถามได้เหรอ <laughs> เฮ้ยคิดคิดคิดดอกไม่แพงนะคะกันเองเออ
อ๋อ โอเคฮะจริงๆถามไม่ได้นะ
ถามไม่ได้อ่าแล้วตอนนี้สั่งสินค้าเป็นไหมคะ
เป็นฮะเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยเลยใช่ไหมเอ๊ะเห็นได้ข่าวว่าไปเรียนมาแล้วไม่ใช่หรอเอ้ยมีเหน็บแนมมีเหน็บแนม
ครับผม อ๋อไปเรียนเคยเรียนมาแล้วจากจากเพจหนึ่งนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกชื่อเพจนะ
อ้าวไปเรียนมาแล้วจากเพจหนึ่งฮะไปก็ ความรู้สึกตอนนั้นก็คือ ไม่โอเคฮะก็เลยเลิกเรียนไปเลยก็คือเสียตังค์ฟรีฮะ
เสียตังค์ฟรีเป็นคอร์สอะไรนะ
จริงๆถ้าพี่ไอซ์ทำมาตั้งนานก็ก็คงมาเรียนกับพี่ไอซ์เนี่ยแหละฮะ
อ๋อ
เพิ่งเจอครับเพิ่งเจอ
เพิ่งเจออุ้ยนางฟ้าเพิ่งเกิดเออ
ครับผม
ตอนนั้นเป็นออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคอร์สออนไลน์ฮะ
อืมเท่าไหร่คะขอราคา
สามพันห้าครับตอนนั้นสามพันห้า
สามพันห้าอืมเนาะสุดท้ายก็เสียทรง
ใช่ครับไม่ได้เลยเลย
<laughs> มาเรียนกับไอซ์วันนี้คุ้มไหมคะ
คุ้มมากฮะ คุ้มแล้วดีแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ถ้าใครสนใจที่อยากอยากนำเข้าหรือหรืออยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ การนำเข้าอย่างนี้ก็ ควรเลยฮะที่จะมาปรึกมีที่ปรึกษาที่ดีแบบนี้ฮะ
นะปรึกษาได้ตลอดชีพเลย
ครับผม
นะคะโอเค วันนี้ก็ขอบคุณคุณเจมมากเลยนะคะที่ไว้วางใจแล้วก็ตัดสินใจมาเรียนกับไอซ์นะคะทั้งๆที่ก็
ครับผม
search ดูหลายเพจเยอะแยะมากมายนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ